เธอมีแรงมีพลัง และเธอมีความฝัน มีดวงดาวที่ต้องการจะเอื้อมไปไขว่คว้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรดาวสังพองค่ะ โครงการของเรานะคะ ก็คือโครงการซ่อมแซมสนามเด็กเล่นเพื่อน้องค่ะจากที่เรากลับมาจากอบรมนะคะ เราก็ได้ปรึกษาครูที่ปรึกษา ปรึกษาผอ ปรึกษาเพื่อนๆว่าเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ ข้อที่มานะคะ เพราะว่าเราได้เห็นว่าสนามเด็กเล่นของโรงเรียนเราเนี่ยค่ะ มีความชำรุดทรุดโทรมเราจึงได้ร่วมมือกันว่าเราจะต้องพัฒนาเพื่อให้น้องๆมีสนามเด็กเล่นเอาไว้เล่นนะคะ ก็ ร่วมมือกันซ่อมแซมช่วยเหลือน้องๆค่ะ ที่เป็นเหล็กเนี่ยคือเด็กนักเรียนโรงเรียนเราคือทำกันไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เราก็เลยไปขอแรงงานจากที่วิทยาลัยเทคนิคโพธารามอะค่ะให้มาช่วย เช่นเรื่องการออกการเชื่อมเหล็กอะค่ะ ก็ช่วยพี่เขาขูดสี ทาสี ปรับสภาพพื้นดินนะคะ
ในโครงการนี้นะคะ หนูก็ช่วยขูดสีค่ะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆนะคะ ว่ามาช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันทำเพื่อน้องค่ะ แล้วก็ได้ไปร่วมบริจาคเงินสมทบทุนนะคะ ให้มา เพื่อ งบประมาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่คิดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ก็ผ่านมาทางนี้บ่อยเดินผ่านก็เห็นน้องเล่น ครั้งแรกที่เห็นมานะคะ ก็ของเล่นเนี่ยยังดีอยู่ แล้วพอผ่านๆไปในเวลาผ่านไปนะคะ ของเล่นเนี่ยก็เริ่มทรุดโทรมแล้ว แล้วมีน้องคนนึงค่ะ ที่เล่นม้ากระดกเนี่ย แล้วแผ่นไม้มันหักค่ะ หนูก็เลยว่าน้องจะเป็นอะไรหรืออะไรหรือเปล่า แล้วน้องก็ตกลงมา หนูก็เห็นว่าทำไมน้องถึงเป็นแบบนี้ทำไมม้าหินถึงไม่ได้คุณภาพแบบนี้ หนูก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะว่า จะทำยังไงให้เด็กที่เล่นน้องที่มาเล่นเนี่ยค่ะ มีความปลอดภัยมากกว่านี้ค่ะ ก็กลับมาเช็คสภาพ ของเครื่องเล่นค่ะ ก็ว่า มีชิ้นไหนที่ชำรุดมั่ง แล้วก็มีชิ้นไหนที่ไม่ได้คุณภาพมั่งเราก็คัดออกไปแต่ละอย่างอะค่ะ
พวกเรานะคะก็จะมาช่วยกันโกยทรายคือให้มันมาปรับสภาพดินให้มันเหมาะสมในการเล่นปูหญ้าให้มันน่าเล่นขึ้น ก็คือไปช่วยพี่ๆทาสีขูดสี แล้วก็ มาช่วยกันโกยทรายปลูกต้นไม้และมาทาสีกันให้เหมาะสมในการ ในการเล่นค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อ นายเอกลักษณ์ ไชโยนะครับ เป็น ครูที่ปรึกษาโครงการนะครับ ปรับปรุงซ่อมแซมสนามเด็กเล่นเพื่อน้องครับของโรงเรียนวัดนางแก้วนะครับตัวผมเองก็ให้ให้คำปรึกษา ควรจะเริ่มจากตรงไหน เริ่มจากการทำอะไรวางแผนช่วยกันช่วยให้คำแนะนำนะครับ ส่วนโรงเรียนและผู้บริหารก็ช่วยกันระดมทรัพย์ให้นะครับ ก่อนหน้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ ซึ่งเด็กๆเหล่านี้เนี่ยจะไม่ค่อยอามีการให้ความร่วมมือกับการทำกิจกรรมใด ๆ มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าหลังจากอบรมกลับมาแล้วนะครับ ได้โครงการนี้กลับมาทุกคนมีความรับผิดชอบมากขึ้น มีการแบ่งหน้าที่ มีการวางแผนนะครับ รู้จักมีความรับผิดชอบมากขึ้น เป็นที่ภาคภูมิใจนะครับ แล้ว ดีใจกับโรงเรียนของเรา แล้วก็ดีใจที่ ตัวเขาเองเนี่ยได้มีการปรับปรุงพฤติกรรม มากขึ้น เรื่องของความรับผิดชอบงาน เรื่องของการกระจายความคิด เรื่องของการ ทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็ดีใจที่โรงเรียนของเราเนี่ยได้เครื่องเล่นใหม่ได้สนามเด็กเล่นใหม่ด้วยครับผม ก็ขอบคุณน้องๆมากๆครับผม
ตรงนี้พอรู้สึกว่าเด็กเขามีแนวคิดสร้างสรรค์ที่ดีอ่ะเขามองทุกสิ่งทุกอย่างของโรงเรียนเนี่ยนะในสิ่งที่มันเรามองบางทีเรามองว่ามัน มันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเด็กๆของเรา แต่เขาสามารถคิดตรงจุดนี้มาพอรู้สึกภูมิใจมากนะ แล้วก็ ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยในงานนี้นะ
ก็รู้สึกดีฮะดีมากๆครับ ก็น่าไปทำเป็นตัวอย่าง แต่ขยายให้กับโรงเรียน ที่ที่มีในบริเวณนี้หรือที่อื่นก็ดีครับ ถือว่า เป็นการริเริ่มที่ดี หรือทำมาก่อนแล้วก็ผมไม่ทราบใจไม่ทราบนะครับนะ แต่ถือว่ามีประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วก็นักเรียนของโรงเรียนนี้นะครับ แล้วก็ผมไม่ทราบใจไม่ทราบนะครับนะ แต่ถือว่ามีประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วก็นักเรียนของโรงเรียนนี้นะครับ
เราจะมาเป็นพลัง
ประทับใจคือโครงการนี้สอนให้เรารู้จักแบ่งปัน สอนให้เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ก็ดีค่ะ เพราะว่าเราได้เรียนรู้และเราได้รู้จักแบ่งปันแก่น้องๆค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่ครั้งหนึ่งในในชีวิตเราได้ทำสิ่งที่มีคุณค่าให้กับน้องๆและโรงเรียนค่ะ
รู้สึกตื้นตันค่ะที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้และทำความสำเร็จค่ะทำให้คุณครูชื่นชมทำให้ชาวบ้านเห็นว่าเราก็สามารถสร้างมือจากมือเล็กๆน้อยๆของเราก็สามารถสร้างโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อชุมชนได้ค่ะ
ฝันจะต้องเป็นจริงฉันรู้ I believe in the miracle of life. I believe in you. เธอเท่านั้นคือพลังมหัศจรรย์